เอาอีไอ้นั่นมันคือจูงเอาละโลกฐานรถมันน้ำมันเต
บอจ้า
มันคือพวกขี้จ้ะ
ขี่บ่เป็น
เป็นมันจูงมาหยังมันคือบ่หยังเอา
เดี๋ยวเขาใช่ไหมนางบ่มีรถ เป็นเมียฝรั่งเขาว่าเดี๋ยวใช่ไหมบ่มีรถมีเรือ
ก็เลยจูงเอา
จ้า
<laughs> มันมาได้เหิงด่ะ
มาเมื่อวานนี่จ้าสวัสดีค่ะ
ผมมันซื้อหยังก็ผัวมึงห่า
อ๋อมิสเตอร์ไข่เหลี่ยม
เอาคนพี่บ้าไอ้ยังคือไปซื้อไข่เหลี่ยมจ้าช่าง
วายมิสเตอร์ไข่เหลี่ยมไข่เหลี่ยมบ่แม่นไข่เหลี่ยม ภาษาเมืองนอกกับเจ้าก็ว่าจังซั่นตัวเพาะ
โอ้บ่นำบ่เป็นดอกภาษาเมืองนอกค่ะ เอิ้นแม่นบักไข่เหลี่ยมนี่ละ